วันนี้เรามาตอบคำถามนะคะคำถามที่พบบ่อย หลายคนชอบถามมาว่าอ่า น้องรถพี่เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ไหม จริงๆแล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนนะคะ ถ้าถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายก็คือขอแค่พี่มีรถ มีเล่มรถ อ่าแล้วก็รถพี่ยังใช้งานได้ปกติ พี่ก็มีสิทธิ์ยื่นได้แล้ว รถที่จัดได้บ่อย จัดได้บ่อยนะคะ รถบรรทุกหกล้อสิบล้อ รถพ่วงเทรลเลอร์ หัวลาก หางลากก็ก็จัดนะคะแมคโคร รถขุด รถบรรทุกเล็กบางประเภท หลายคนถามว่าแล้วถ้ายังติดไฟแนนซ์อยู่ล่ะสามารถทำได้ไหม อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ายอดที่เก่ามันไม่ได้เกินยอดที่เราจะจัดใหม่อะเราสามารถทำได้ เราสามารถไปปิดที่เก่าให้พี่ได้แล้วก็เราก็เอามาเข้าที่ใหม่ ค่ะใดๆก็ขึ้นอยู่กับเอกสารก็คือมีรถที่ใช้งานอยู่จริง มีเล่มรถ มีที่อยู่ชัดเจนอ่ามีอาชีพชัดเจน มี statement บัตรประชาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สามารถส่งยื่นขออนุมัติได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะผ่านไม่ผ่าน สามารถส่งเอกสารเข้ามาให้นันนี่ช่วยดูให้ก่อนได้ ถ้าสนใจอยากมีหางพ่วง มี อ่าเทรลเลอร์ มีแมคโคร มีใช้งานอยู่ พี่อยากได้เงินเพิ่มมาขยายกิจการ มาลงทุนอย่างอื่นต่อ พี่ ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงดี สามารถติดต่อเข้ามาให้แนนช่วยดูให้ได้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาไฟแนนซ์ไม่เช็คเครดิตค่ะ